สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ครูเก๋นะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาฝึกพับกระดาษสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นผีเสื้อน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆพับกระดาษเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ รีดให้เรียบ ทำเหมือนกันทั้งสองด้าน กางออกนะคะ ได้แบบนี้แล้วให้พลิกกลับด้าน พับ แบ่งครึ่งแบบนี้ กางออกแล้วทำเหมือนกันค่ะ กางออกนะคะ ได้แบบนี้แล้วให้ใช้มือดันตรงนี้ขึ้นมา แล้วเราจะพับกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ใช้นิ้วจัดทรงกระดาษให้สวยงาม ได้แบบนี้แล้วให้เพื่อนๆพับปีกด้านบนแบบนี้นะคะ พับด้านบน ให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ให้เอียงออกด้านข้างนิดนึงนะคะ ทำเหมือนกัน ทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลย กดแล้วก็รีดให้เรียบ จะได้แบบนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วยกขึ้นนะคะ แล้วให้พับมุมด้านนี้นะคะ ใช้มือประคอง แล้วดันมุมด้านนี้ ให้ปลายแหลมๆ มาอยู่ด้านนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นหัวของผีเสื้อ ให้เราพับเข้ามา จากนั้นบีบนะคะ บีบแล้วดันเข้ามาเลย บีบแล้วดันเข้ามาเลย ใช้นิ้วกดๆลงไป ก็จะได้ผีเสื้อสวยๆ แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้เราไม่ต้องตัดมุมนะคะ เราก็จะได้ผีเสื้ออีกแบบหนึ่งที่สวยน่ารักมากๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ